สวัสดีครับเอาเอาไปไหนกันเรามาแล้ว <laughs> เอาเอาเอาโอ้ยเนาะเขินกล้องเด้ไปไหนวันนั้นอ่ะเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย เอ้ย ป้าดลูกหลานใดก็ไม่รู้ป้านัดไปเล่นน้ำกันบ่ป้านัดขับรถเข้ามา โอ้ย ใช้ใช้มาแล้ว มามามา เร็ว หนึ่งสองสามวิ่ง หนึ่งสองครับ ครับผม มาแล้วเร็วป้านัดซื้ออะไรมาฝากเนี่ย เอาเดี๋ยวแบ่งพิซซ่าให้คนละอันลุงเอาพิซซ่าครับ มา เอฟ ซี ชวนเล่นน้ำ เฮ้ยเนาะ แหมใส่สีแดงอะสีฟ้ามาเลยนะเสื้อก็มาใส่ติดเหลืองให้แน่วันนี้ป้านัดน่ะ เฮ้ย มาเล่นน้ำอะไรตอนนี้ลูกเอ้ยเดี๋ยวปอดบวม ฮะ ไปเล่นน้ำ ไปเล่นอะไรตอนนี้ล่ะลูกเดี๋ยวปอดบวม มาเสื้อก็มาใส่ ป้านัทเอาพิซซ่าคนละอันมา เออพิซซ่ากินบ่ กินบ่พิซซ่าน่ะ
ที่บ้านที่บ้านไม่ที่บ้านไม่ว่าครับ
ที่บ้านไม่กินพิซซ่าแล้วหนูกินพิซซ่าเป็นไหม
เป็นครับ
เอาไหมอ่ะ เออเอาวะล่ะอุ้ยเอามือปิดหัวนมมาด้วยมาชวนเล่นน้ำตอนเนี้ยเอ้ยมาแล้วเร็วเอาลุงลุงเอาอ่ะป้านัดไปตลาดมา นี่เอาพิซซ่าคนละอัน
เห็นเพื่อนมามาเลยมาตาม
เออ เออ อ๋อเพื่อนมาเลยมาตาม
ครับ
อ๋อตามป้านัด
เลยเลยติดตามตาม
เออติดตามป้านัดแล้วด้วย
ครับ
อืมอ่าพิซซ่าคนละชิ้น ค่าเล่นน้ำ อ่า อ่าแบ่งกันเด้อลูกอันนี้เยอะๆหน่อยอ่ะอันนี้ไม่มีพริก อืมเอาหมูให้เยอะๆอ่า
ครับ
ครับครับโอ้โหหัวเหม่งเนี่ยทำอะไรมาวะเนี่ย
บวชจุงยายครับ
อืม อ๋อคุณจ๊ะ
มาครับ
ครับเดี๋ยววันหลังป้าป้านัดว่างป้านัดไปเล่นน้ำด้วยไอตัวนี้ไม่กัด
โอเคครับ
ไอตัวนี้ไม่กัด เออแค่เห่าโอ้ยพี่เก อืมอร่อยไหม
อะไรครับ
อืมเดี๋ยวหลังป้านัดซื้อขนมมาไว้ให้มาเอาขนมแล้วกัน
ครับ
โอเคไหมโอเค
เดี๋ยวชวนเพื่อนมาด้วย
โอ้โหเอามาหมดเลยแล้วป้านัดจะเลี้ยงไหวไหมเนี่ย <laughs> เอาอย่าบอกนะมันทั้งหมู่บ้านอะ
เพื่อนเพื่อนแค่ยี่สิบคน
โอ้ตายแล้วลูกเพื่อนยี่สิบคนป้านัดจะเลี้ยงรอดบ่ <laughs> ป้านัดจะเลี้ยงรอดบ่เพื่อนยี่สิบคนอะฮะ
เห็นเพื่อนมาเลยติดตามมาด้วยครับ
เออเลยติดตามมาเลยเออ
เห็นเห็นเขาชื่อว่าบีม
เนาะคิดว่าเบม
ครับ
คิดว่าป้านัดเป็นใคร ฮะ
ไม่รู้ครับ
เนี่ยถ่ายคลิปอยู่รู้ป่ะเนี่ย เอ
ไม่รู้ครับ
อ นี่ไงป้านัทถ่ายคลิปเดี๋ยวป้านัทลงคลิปเดี๋ยวจะดูเด้อ โอเคไหม
โอเคครับ
เล่นเฟซไหมน่ะเอ้ยเล่นเล่น
เล่นเฟซ
YouTube ไหม
เล่นครับ
เออน่ะ ช่องพี่ช่องป้านัท ชาแนลเด้อ
ครับ
เออ เพื่อนรู้เนี่ย เพื่อนหลายคนแล้ว
ผมรู้จักอยู่ครับ เคยไปดูอยู่ครับ
อ๋อ เคยแอบดูด้วย
ครับ
เป็นไงป้านัทสวยไหมตัวจริงอ่ะ
สวย
เออ ลุงเอ้ยบ่ต้องเหลาเด็กไปไปไป
อยู่ อยู่โรงเรียน อยู่โรงเรียนบอกเพื่อนติดตามประมาณร้อยกว่าคนติดตามไปแล้ว
โอ้ โอ้โห น่ารักมากไหมบายบาย เดี๋ยวป้านัทไปเล่นน้ำ โอเค เดี๋ยววันหลังว่างๆป้านัทไปเล่นน้ำด้วยเด้อ
ครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เอาน้ำมาลูก กินน้ำมา ครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว เอฟ ซี เด็กน้อยนะ ชวนเล่นน้ำนะ เอฟ ซี อีกหน่อยพี่นัทไม่จะเป็นหัวหน้าแก๊งเด็กไอ้เอาหัวไปใส่ อีกหน่อยสงสัยจะเป็นแก๊งเด็ก เอฟ ซี อย่าเสียงดังไปเด้อ โอ้ยคอยละงึดหลาย นู้น เอฟ ซี ขับรถเข้ามาจากบ้าน วิ่งตาม เอฟ ซี เดี๋ยวปนัดปนัดโอ้ยคอยเดินงึดหลาย <laughs> กับชีวิตค่อย เอาละค่ะ คบเด็กไงก็สบายใจเนาะคบเด็กสบายใจ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ว่ามีอะไรแต่ว่าขำ